สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช หรือที่คุ้นเคยกับคำว่า บัตรทอง หรือบัตร 30 บาท สปสช หรือบัตรทอง คือสิทธิที่ช่วยให้คนไทยไม่ล้มละลายตอนเจ็บป่วย หรือเป็นสิทธิที่ช่วยคุ้มครองเรื่องค่าใช้จ่ายเมื่อเจ็บป่วยนั่นเอง
แล้วใครบ้างที่ใช้สิทธิ์ได้คะ
ผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และไม่มีสิทธิประกันสุขภาพอื่น ๆ เช่น ประกันสังคม สิทธิสวัสดิการข้าราชการ หรืออื่น ๆ ค่ะ ติดต่อออนไลน์ ช่องทางที่ 1 สายด่วน 1330 ที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง ช่องทางที่ 2 เว็บไซต์ สปสช หน้าเว็บไซต์จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ สปสช ทั้งหมดให้อ่านอย่างสนุกสนานเลย ช่องทางที่ 3 Line Official ของ สปสช ทุกคนสามารถพิมพ์คำว่า สปสช ในช่องค้นหาได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 4 แอปพลิเคชัน สปสช ติดต่อด้วยตนเองนะคะ โดยการล็อกอินเข้ารับการตรวจสอบสิทธิ์กับทางสำนักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั้ง 13 แห่งทั่วประเทศ หรือหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เช่น โรงพยาบาลรัฐ ศูนย์บริการสาธารณสุข รพสต หรือคลินิกชุมชนเป็นต้น แล้วในกรณีที่เราเปลี่ยนที่อยู่ ย้ายบ้านบ่อย เราสามารถเปลี่ยนหน่วยบริการ โดยสามารถเปลี่ยนได้ถึง 4 ครั้งต่อปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเตรียมเอกสารเอง ไม่ต้องติดต่อเอง และที่สำคัญไม่ต้องรอนาน เพียงแค่ลงทะเบียน เลือกหน่วยบริการปลายทาง ก็สามารถเปลี่ยนบริการได้อย่างง่ายๆ ในแอปพลิเคชัน สปสช ได้เลยนะคะ สิทธินี้สามารถคุ้มครองค่าใช้จ่ายได้มากมาย เราจะยกตัวอย่างมา 2 กรณีใหญ่ๆนะคะ กรณีที่ 1 ขณะเดินทาง หากเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทอง สามารถเข้ารับบริการหน่วยงานที่อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติใกล้จุดเกิดเหตุได้ไม่จำกัดครั้งเลยค่ะ กรณีที่ 2 หากเกิดการบาดเจ็บถึงขั้นชีวิตจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ก็สามารถเข้ารับบริการโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทันที เมื่อทำการรักษาจนพ้นวิกฤต จึงส่งกลับหน่วยบริการประจำโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ
คะว่าสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด แต่เป็นสิทธิที่เราทุกคนควรได้รับและควรมีความรู้เพื่อลดค่าใช้จ่ายตอนเจ็บป่วย หรือตามคำที่ว่าสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเป็นสิทธิที่ช่วยให้คนไทยไม่ล้มละลายตอนเจ็บป่วยนั่นเอง วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมไปศึกษาเพิ่มเติมนะวัยรุ่น บ๊ายบาย